สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก CNX
มาเยือนถิ่นบ้านเกิดเชียงรายทั้งทีต้องแวะกันหน่อยแล้วนะครับ ร้านหลู้ลำครับ จากนั้นครูปิ๊กจะพาไปชมวิวแม่น้ำกกกัน
นี่เป็นวิวของแม่น้ำกกนะครับ ด้านหลังร้าน อาหารหลู้ลำ ตอนนี้เป็นจีนยูนานตรงโน้นนะครับ เป็นร้านอาหาร สวยนะครับ ตอนกลางคืนตอนนี้ 3 ทุ่มแล้ว ร้านก็ ครัวปิดแต่ว่า ลูกค้าสามารถนั่งได้อยู่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับคุณพี่ก็อยู่ด้านหลัง ตรงนี้ถ่ายตรงนี้นะครับ นี่ จาก ยูนานมา ก็เป็นวิวของ แม่น้ำกกตอนกลางคืน ตอนนี้น้ำ สายน้ำก็ไหลเชี่ยวนะครับ มาตรงนี้ นี่ไงสวย เดี๋ยวคุณพี่จะซูมให้ดู เป็นร้านอาหารฝั่งตรงข้ามกับ ร้านหลู้ลำ ซึ่งก็สวยนะครับ บรรยากาศก็น่านั่ง แต่เสียดายนิดหนึ่งว่า ร้านอาหาร ริมแม่น้ำกกเนี่ยเขา ครัวเขาจะปิด สองทุ่มครึ่ง สองทุ่ม นะ แต่ลูกค้าสามารถนั่งได้ถึง4 ทุ่ม สวยตรงนั้นเป็นสะพานนะครับ ที่เราจะข้ามไปราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ตรงนี้สีสวยดู น้ำตรงนี้ ครูปิ๊กจะ ถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยไหลเชี่ยวเลย นี่ตรงนี้มุมตรงนี้ครูปิ๊กยืนอยู่ที่ร้านหลู้ลำนะครับ เมื่อกี้ตอนมาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย โอ้โห ลูกค้าเต็มร้านเลย แต่ตอนนี้3 ทุ่ม ดูความว่างเปล่าครูปิ๊กจะถ่ายให้ดู ความว่างเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วมีรปภ.มานั่งเฝ้าลูกค้า ก็เหลืออยู่ไม่กี่โต๊ะเองนะครับ ตรงนี้ ก็ตอนจะมา1 ทุ่มเนี่ย ต้องจองนะครับ ไม่งั้นก็ เราจะยืนรอโต๊ะนานนะครับ ลูกค้าเยอะมากเลย ยังไงก็ สามารถมาเที่ยวได้นะครับ เชียงราย นี่ไงพอครูปิ๊กเดินมาด้านหลังตรงนี้ ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกัน แต่ว่า เป็นโซนตรงโน้น ลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะครับ โน้นเห็นแสงไฟไหมหน้าสะพาน นี่ไงครูปิ๊กจะซูมให้ดูก็สวยนะวิวนี้ เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะครับ ลองมามุมนี้ นี่ มุมนี้เมื่อกี้นะครับ ที่ครูปิ๊กถ่ายให้ดู ไปทางโน้น ก็จะเป็นร้านหลู้ลำนะครับ นี่ด้านหลังป้ายตรงนี้ สวยเลย
เป็นไงบ้างครับ ภาพบรรยากาศแม่น้ำกกตอนกลางคืน สวยดีนะครับ ก็แวะกันมาได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ